การเช็ครถก่อนเดินทางไกลทำให้การเดินทางราบรื่นและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น คลิปนี้ผมขอแนะนำ เจ็ด จุดที่ควรเช็ครถก่อนออกเดินทาง จะมีจุดไหนกันบ้าง ตามมาดูกันเลย สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจาก ISUZU โฟร์ ยู ครับผม ใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะครับ ผมขอเป็นตัวแทนของ อีซูซุนครหลวง ในการอวยพรให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงขับขี่ปลอดภัยนะครับ ใครที่จะต้องเดินทางไกลหรือว่าจะต้องไปต่างจังหวัดเนี่ย การเช็ครถก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ก่อนที่เราจะไปตรวจเช็คกันนะครับ ผมขอแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ให้เตรียมผ้ามาก่อนหนึ่งผืนนะครับผมอ่าเมื่อคุณเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณมาดูที่ตัวแรกนะครับผม น้ำมันพวงมาลัย power นะ น้ำมันพวงมาลัย power ตัวนี้จะทำให้การหมุนของพวงมาลัยของคุณเนี่ยง่ายขึ้น ควบคุมทิศทางของรถได้ง่ายขึ้นนะครับ วิธีการตรวจเช็คนะครับ ให้ดูค่ามิลด้านล่างนะครับ แล้วก็ดูค่า max ด้านบนนะครับผมอ่าแล้วก็เปิดสีของเขามาดูนะครับ ถ้าสีของเขาเนี่ยยังเป็นสีใสๆอยู่นะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้นะ ถ้าสีเนี่ยออกเข้มๆในโทนน้ำตาลหรือสีดำแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับผม ถ้าน้ำมันตัวนี้ขาดไปนะครับ จะทำให้การหมุนพวงมาลัยของคุณเนี่ยยากขึ้น หรือเขาเรียกว่าพวงมาลัยหนักนั่นเอง ถ้าคุณจะต้องยูเทิร์นหรือคุณจะต้องเปลี่ยนเลนเนี่ย แล้วคุณหมุนพวงมาลัยได้ยากเนี่ย อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นก็ได้นะครับ มาที่จุดที่สองกันนะครับ จุดที่สองคือแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้มีหน้าที่เก็บและก็จ่ายไฟไประบบต่างๆนะครับทำให้ไฟติดนะครับ ที่ปัดน้ำฝน กระจกไฟฟ้า แล้วก็การสตาร์ทเครื่องนะครับผมอ่าวิธีการตรวจเช็คของเขาเนี่ยก็คือมันมีด้านในแล้วก็ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คด้านในกันก่อนนะครับอ่าวิธีการตรวจเช็คด้านในของเรานะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนเป็นแบตเตอรี่เป็นแบบน้ำนะครับอ่าจะมีทั้งหมดหกช่องนะครับผม ให้เราหมุนให้ใช้เหรียญบาทหรือเหรียญห้านะครับในการหมุนนะครับ ถ้าเหรียญสิบเนี่ยมันจะใหญ่เกินไปนะอ่าเราก็หมุนขึ้นมาก่อนนะครับ เราก็เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็เช็คดูนะครับ ถ้าใครมองไม่เห็นนะครับ ให้ใช้ไฟฉายส่องนะครับอ่าก็จะสามารถเห็นน้ำกรดที่อยู่ด้านในนะนะครับ วิธีการดูก็คือเขาจะมีค่ามิลกับมีค่าแม็กบอกนะครับอ่าให้เติมอยู่ระหว่างกึ่งกลางเหมือนเดิมนะ เสร็จแล้วเราก็หมุนปิดไปทั้งหมดหกช่องนะครับอ่าต่อมานะครับ เราก็มาเช็คกันที่ขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบในคืนเล้าลานแฮ่นะครับ ก็อันเนี้ยขั้วบวกจะเป็นสีแดงนะครับ เราก็เปิดขึ้นมาดู ส่วนสีดำเนี่ยก็จะเป็นขั้วลบนะครับ ผมให้ดูคราบขี้เกลือนะครับ หรือว่าก้อนเกลือนะ ถ้ามีนะครับให้ใช้น้ำร้อนนะครับ ค่อยๆเททีละนิดนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดนะครับอ่ะต่อมาก็มาดูที่สายไฟนะครับอ่ะสายไฟทั้งสองข้างหลวมหรือเปล่านะครับ ถ้าหลวมเนี่ยก็ให้ใช้ประแจในการหมุนนะครับ คราบขี้เกลือกับสายไฟที่หลวมนะครับ อาจจะทำให้รถของเราเนี่ยสตาร์ทไม่ติด และก็ทำให้แบตของเรามีอายุสั้นลงนะครับผม วิธีการตรวจเช็คว่าแบตเสื่อมหรือเปล่าเนี่ยให้เปิดที่ปัดน้ำฝนดูนะครับ ปกติที่ปัดน้ำฝนของเรานะครับ ก็คือจะเคลื่อนที่ได้เร็วนะครับ แต่ถ้าแบตเริ่มเสื่อมแล้วเนี่ยมันก็จะช้าลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างแบบง่ายนะครับ หรือว่าการบีบแตรนะครับ ถ้าแบตของเราเป็นคุณภาพอย่างดีอยู่นะครับ การบีบแตรของเราจะดังปิ้น อ่าแต่ถ้าแบตของเราเริ่มเสื่อมแล้วเนี่ยเวลาเราบีบไปปุ๊บเนี่ยเสียงมันก็จะปิดปิดอ่ามันก็จะเบาลงนะครับผมอย่างนี้เป็นต้นนะ ต่อไปเราไปดูจุดที่สามกันนะครับน้ำมันเครื่องนะครับวิธีการตรวจเช็คจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าดึงออกมารอบแรกนะครับน้ำมันเครื่อง รอบแรกนะครับไม่สามารถตรวจค่าได้นะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยยังตกตะกอนอยู่ด้านล่างนะครับอ่าเราก็เช็ดออกไปนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยมีหน้าที่ระบายความร้อนชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์นะครับทำให้หล่อลื่นแล้วก็ทำละล้างคราบสิ่งสกปรกด้านในได้ด้วยนะครับผมอ่า เราก็มาดูรอบสองกันนะครับอ่า รอบสองนะครับเรามาดูจุดไข่ปลาด้านล่างนะครับเป็นค่ามิลนะครับส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นค่าแม็กนะครับอ่าแล้วเราก็พลิกดูด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับน้ำมันเครื่องของผมเนี่ยอยู่ในระหว่างกึ่งกลางนะครับค่อนไปทางบนด้วยนะครับแล้วก็สีเนี่ยก็ยังใสอยู่เลยนะครับถ้าน้ำมันเครื่องยนต์ขาดนะครับจะทำให้เกิดความเสียหายต่อเครื่องยนต์และอายุการใช้งานของเครื่องยนต์จะสั้นลงด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปกันดีกว่านะ ต่อไปเราไปดูจุดที่สี่กันเลยดีกว่านะครับ หม้อน้ำและที่พักน้ำนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับให้ดูนี่ครับผมข้อควรระวังอย่าเปิดฝานี้ขณะร้อนนะครับถ้าเราเปิดตอนที่เครื่องร้อนเนี่ย ไอความร้อนของเขาเนี่ยจะพุ่งขึ้นมานะครับอ่าทำให้หมดสวยหมดหล่อกันไปได้นะอ่าต่อไปเราไปดูที่พักหม้อน้ำกันนะครับวิธีการตรวจเช็คของเขานะครับก็ดูค่ามิลด้านล่างนะครับแล้วก็ดูค่าแม็กด้านบนนะครับส่วนวิธีการเติมก็คือเปิดฝาขึ้นมาแล้วก็เติมน้ำยาหล่อเย็นเข้าไปได้นะครับอ่าวิธีการตรวจเช็คก็คืออยู่ระหว่างกลางอย่างที่ผมบอกไปนะอ่าซึ่งที่พักน้ำตรงนี้จะทำหน้าที่เป็นเหมือนแทงน้ำนะครับคอยจ่ายน้ำเนี่ยเข้ามาที่หม้อน้ำอีกทีหนึ่งนะครับอ่าแล้วหม้อน้ำตัวนี้ก็จะจ่ายน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยเข้าไปในห้องเครื่องต่างๆนะครับตามท่อนะทำให้อุณหภูมิเนี่ยเย็นลงนะครับผมถ้าเราไม่บำรุงรักษาตัวนี้นะครับ จะทำให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ยเสียหายที่เกิดจากความร้อนนะยังไงก็ระวังกันด้วยนะครับผมต่อไปไปดูที่จุดถัดไปกันเลยดีกว่า ต่อไปเราดูจุดที่ห้ากันแล้วนะครับน้ำมันคลัตช์แล้วก็น้ำมันเบรกนะตัวนี้สามารถใช้ตัวเดียวกันได้นะครับผมอธิบายง่ายๆเลยนะครับตัวน้ำมันคลัตช์เนี่ยมันจะทำให้เราเข้าเกียร์ได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนน้ำมันเบรกเนี่ยแรงดันน้ำมันจากลูกสูบเนี่ยจะไปทำให้รถเนี่ยชะลอตัวลงนะครับส่วนวิธีการบำรุงรักษาของเขานะครับก็ดูจากค่ามิลตรงนี้นะครับแล้วก็ดูจากค่าแม็กด้านบนนะครับให้อยู่ระหว่างจุดถ้าเราไม่บำรุงรักษาเขาจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นตัวของเบรกเนี่ยอาจจะทำให้เราเบรกไม่อยู่ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับและในส่วนของน้ำมันคลัตช์นะครับถ้าเราไม่บำรุงรักษาเขานะอาจจะทำให้เราเข้าเกียร์ได้ยากขึ้นนะครับและอาจจะทำให้คลัตช์เนี่ยจมนะครับอาอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อไปเราถึงจุดที่หกกันแล้วนะครับยางรถยนต์นะครับยางรถยนต์เนี่ยมีหน้าที่รับน้ำหนักทั้งหมดของตัวรถนะครับและลดแรงสั่นสะเทือนที่เกิดจากพื้นถนนนะครับยางรถยนต์เนี่ยมีอายุโดยเฉลี่ยแล้ว สี่ถึงห้า ปีหรือ ห้าหมื่นถึงแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับวิธีการบำรุงรักษาเขานะครับให้เริ่มจากที่หน้ายางกันก่อนเลยนะครับหน้ายางเนี่ยเราดูจากร่องยางนะครับดูความลึกของเขาความลึกของเขาเนี่ยควรมี ความลึกอยู่ที่ หกถึงแปด มิลนะครับ ถ้าความลึกของเขาเนี่ยต่ำกว่า สอง มิลเนี่ย อันนี้เป็นสัญญาณที่คุณควรที่จะเปลี่ยนยางได้แล้วนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าอาจจะทำให้รถของคุณเนี่ยลื่นได้นะครับ ยิ่งช่วงนี้นะครับ ถนนเนี่ยน่าจะเปียกน้ำจากช่วงสงกรานต์กันแล้วนะครับ อ่ายังไงก็ระวังกันด้วยนะ ต่อไปดูกันที่แก้มยางนะครับ แก้มยางเนี่ยเราเช็คสภาพของเขานะครับ ว่ามีรอยปูดหรือรอยบวมหรือเปล่านะครับ อาจจะทำให้ยางรถเนี่ยระเบิดได้นะครับ ยังไงก็ระวังกันด้วยนะ ต่อไปเราไปดูจุดสุดท้ายกันนะครับ จุดที่เจ็ดนะครับผม ระบบไฟนั่นเอง อ่า ไฟเนี่ยผมให้ดูไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา ไฟฉุกเฉินกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่มีไฟตัดหมอกก็เปิดด้วยนะ อ่า เราเช็คเพื่ออะไร เราเช็คเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับเพื่อนร่วมทางนะครับ ง่ายใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถทำตามกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ใครมีข้อมูลตรงไหนสงสัยพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ